มื้อนี้มาอัปเดตต้นกะหล่ำของข้อย สิมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรอบที่เท่าใดก็จำบ่ได้คือกัน <laughs> ใส่หลายเทื่อประมาณสามเทื่อสี่เทื่อแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้สิมาใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว ที่เห็นความคืบหน้าแล้ว เพิ่นจะเริ่มขอดขึ้นมาแล้วเด้ เริ่มจะห่อหัวแล้วเนี่ย อายุก็เกือบสองเดือนแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเพิ่มปุ๋ยให้เพิ่น เพิ่มอาหารให้เพิ่น เป็นปุ๋ยขี้งัวค่ะ รอบก่อนนั้นใส่ปุ๋ยเคมีไป นี่ค่ะ ผักในกระถางของเฮางามส่ำนี้ก็โอเคแล้ว นี่ ข้อยก็ว่างามคักคักเดะนี่ สำหรับข้อย แต่ว่าก็ก็บ่สู้ของป้าบัวศรี ป้าบัวศรีเพิ่นมืออาชีพเนาะ ของข้อยได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วนี่ สำหรับปลูกใส่ในกระถาง ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ งามได้ส่ำนี้ นะ ต้นใหญ่อยู่ วางให้ห่างกว่าเก่าค่ะ แต่ก่อนหม้องนี้สิเป็นหม้องวางผักสลัด ทีนี้เก็บผักสลัดออกหมดแล้ว ถึงอายุของเพิ่นเก็บกิน ก็เลยเอาผักไอ้กะหล่ำมาวางค่ะ ก็สิมีหนอนมาลงของข่อยละเด้ แมงบ่งแหม นี่ ไร้ร่องรอย เบิ่ง โอ้มีแต่ร่องรอยแหมบ่เห็นโต นั่น ต้นนี้สาหัสเลย มีแต่ร่องรอยบ่เห็นโต เฮาก็สิมาเด็ดใบใบล่างออกก่อน ใส่ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้งัวก็เป็นเปียกๆ เพราะว่าข้อยบ่ได้เอาออกตาก ตั้งแต่หน้าฝนอยู่ในกระสอบ ก็สิเปียกๆแหน่ แต่ก็ใส่ได้คือเก่าล่ะ ใส่ขนาดนี้ก็พอ ใส่ปุ๋ยไปหลายรอบแล้วเด้ของข้อยก็ได้ เทิงปุ๋ยเคมีเทิงปุ๋ยคอก อ่ะเอาเถิบออกก่อน นี่ต้นหนึ่ง ใส่ดินหลายไปหรือเปล่าเนาะนี่ <laughs> ดินพูนเลย ใส่ประมาณประมาณสองกรัมค่ะ ใส่หลายก็สิเข้มคือยายโฮมเราบอก ใส่ปุ๋ยหลายมันสิเข้มแล้วว่ะ สิใส่ไปเรื่อยๆ มีทั้งเบิดสิบห้าต้นค่ะ สิบห้าต้นนี่ถ้าถ้าเกิดอันแบบว่าถึงเวลาตัดมาก็กินบ่เบิดคือเก่าค่ะ ก็ต้องตัดแจกพี่น้อง คือจังกะละเอ้ยคือจังผักสลัดข่อยนี่ล่ะ ก็กินบ่เบิดค่ะ ตัดแจกพี่น้องแบ่งเพื่อนบ้านไปกินนำ เดี๋ยวก็สิเอาน้ำมาหดแล้วค่ะ ยามกลางคืนก็ได้มาส่องหนอนพี่น้อง มีไฟฉายหน่อยๆ มาส่องทุกคืนทุกคืน แต่ปานนั้นก็ รอดพ้นสายตาข่อยอยู่ ก็แล้วแล้วแต่เนาะเหลือหมดเหลือหนอนจั่งกิน มันก็สิแบ่งไว้เฮากินอยู่ดอกคือ <laughs> ตั้งหลายต้นปานนี้เฮาบ่ต้องไปคาดหวังว่าสิได้ว่าสิหนอนบ่กินของเฮา มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะ มันก็ต้องกินของเฮาอยู่แล้วล่ะ แบ่งปันกันกินทั้งหนอนทั้งคน มีความสุขขนาดพี่น้อง แต่มาปฏิบัติผักจั่งซี้ นี่ อุ้ยงามคัก มักปลูกผักใส่ในกระถางเพราะว่าเบิ่งแล้วมันงามดี ดูแลง่าย บ่รวมถึงหนอนนะอันนี้ <laughs> หมายถึงว่าดูแลง่ายนี่หมายถึงหญ้า หญ้าก็สิบ่เกิด เฮาบ่ต้องคอยถอนหญ้าถอนหยังนะ เริ่มขอดหัวมาแล้ว ใกล้จะสองเดือนแล้วเนาะ เป็นน้องกะหล่ำป้าบัวศรีอยู่ พอที่หลังเพิ่นอยู่ ประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นี่ล่ะถ้าจำบ่ผิด เบิ่งกะหล่ำแล้วมาเบิ่งผักเคลค่ะ ผักเคลนี่เพาะมื้อเดียวกันกับกะหล่ำ อายุส่ำกัน แต่ว่าผักเคลนี่สิเอาไว้ในโรงเรือน เพราะว่าผักเคลนี่เพิ่นบ่ค่อยสู้แดดค่ะ เคยเอาไปวางไว้แดดอยู่ เพิ่นเฉาเพิ่นบ่งามค่ะ ผักเคลนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีผักใบเขียวหรือว่าซุปเปอร์ฟู้ด พวกสายสุขภาพเพิ่นสิรู้ดีค่ะ เสิร์ชหาข้อมูลเบิ่งได้ใน Google เด้อค่ะ นี่ สารอาหารมากมาย มีไฟเบอร์ มีวิตามิน สรรพคุณมากมายเลยค่ะ สมควรปลูก สายรักสุขภาพนี่สิรู้ดีค่ะ ผักเคลนี่ แต่ก่อนใบมันนี่โลหนึ่งหลายร้อยเด้ แต่สมัยนี้คนก็ปลูกหลายละค่ะ ก็เลยราคาก็ลงแล้ว แต่สำหรับป้าดาวแล้วปลูกไว้กินซื่อๆค่ะ บ่ได้ปลูกขาย ปลูกไว้เบิ่ง ปลูกไว้เพราะว่าเราเป็นคนมักปลูก ผักเคลนี่สิมีอายุยืนอยู่ค่ะ อายุเพิ่นจะยาวนานเป็น เป็นถึงปีเลยแหละ ปลูกใส่ในกระถางไว้จั่งซี้ เคย เคยอยู่ได้เป็นปีค่ะ เก็บกินได้ตลอดเลย เอาไปเฮ็ดน้ำปั่น น้ำปั่นผักเคล นี่ก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวให้เพิ่นไปแล้วค่ะ ถ้าใบเพิ่นงามๆนี่ใบเพิ่นสิเป็นมัน เป็นมัน เป็นนวลแป้งขึ้นแล้วก็หยิกค่ะ หยิกเข้ากว่านี้ อันนี้ก็ถือว่างามแล้วค่ะ สำหรับต้นซ้ำนี่ งามแล้วงามแล้วปลูกไว้สี่ต้นค่ะ เพาะไว้ห้าต้นเหลือสี่ต้น อีกต้นหนึ่งบ่เป็นตาแข็งแรงก็เลยบ่เอาไปต่อค่ะ รสชาติของผักเคลนี่เพิ่นสิคล้ายๆผักคะน้าค่ะ คล้ายๆกันเลย กรอบค่ะ เอากินกับไอ้อิหยังกินเมี่ยงกินหยังจั่งซี้ก็ได้ค่ะ รสชาติคล้ายๆกัน บางคนเพิ่นก็เอิ้นคะน้าเคลจั่งซี้นะ กำลังงามคือกันเลย